สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบค่ะ วันนี้เรามาร่วมงานวันเกิดนะคะ น้องบ่อพลอยนะคะ เรามา อ่า เรามา อีหลาแสนคำค่ะนี่เลยนะคะ อีหลาคำแพงกับอ้ายแสนคำค่ะ วันนี้ช้างมากันมากมายหลายเชือกนะคะ มากมายหลายเชือก มาสุขสันต์วันเกิดให้น้องบ่อพลอยนะคะ เอาวันนี้ช้างมากมายหลายเชือกจริงๆ จากช้างมาเยอะแยะเลยนะคะ หน้า องค์พระพิฆเนศนะคะ องค์พระพิฆเนศก็เป็นช้างแสดง ช้างแสดงนะคะ แล้วก็เป็นช้าง รอบพระนะคะ เด็กโชว์ความสามารถนะคะ ท่านใดชอบเชือกไหนก็อุดหนุนได้นะคะ บรรยากาศในงานนะคะทุกท่านบรรยากาศในงาน พี่แสนคำขนาดนั้นนะคะ อ่ะตอนนี้เรามาลุ้นนะคะ การ
พี่น้องช้างว่าก็สองผมนี่แหละ
ให้รางวัลนะคะแต่งกายยอดเยี่ยมนะคะแต่งกายยอดเยี่ยม
ก็สองฉันนี่แหละ อาใช้ดุลพินิจนะครับของคุณแม่นะครับ เอฟ ซี นะครับที่ support เรานะ ก็นะครับได้แก่ช้างพลาย ทองคำครับอ่ามารับคะแนนครับผมนะครับ
อ่ะทองคำนะคะทองคำ
สองพัน คะแนนเรียนเชิญครับ
ทองคำเป็นได้โบจากแม่
ครับผมเดี๋ยวคุณแม่มอบให้ฮะ
เอฟซีนะคะ ได้แต่งกายยอดเยี่ยมนะคะ
คุณแม่ครับผมเชิญครับ
ทองคำนะคะ ช้างพลายทองคำนะคะ ยินดีด้วยนะคะ
ครับ อ่าทองคำครับผม
อ่าทองคำ
เต้นนะครับ มัน <laughs> ถูกตาถูกใจคุณแม่ครับขอบคุณครับ สองพัน คะแนนฮะอ่าต่อไปนะครับคะแนนเท่ากันนะครับ ช้างพังครับ
สองพันคะแนนนะคะ
พัง พังไหนฮะ <laughs> เอาปุ้ยไม่เอาเนาะ ปฏิเสธดีมากนะให้คนอื่น พังพังอะไรฮะ <laughs> พังน้องครีมครับ
อ่าช้างพังเป็นได้พังน้อง
อ่าเรียนเชิญครับไหนน้องพรีมอยู่ไหน
นะคะ
มาลูก <laughs> นี่นะครับคือคุณแม่ใช้ดุลพินิจนะครับนะครับ
วันนี้เราก็พาเด็กๆนะคะ
ขอบคุณนะนะขอบคุณแม่แม่ซีที่สนับสนุนนะครับ
มาร่วมงานวันเกิดนะคะ
ยินดีต้อนรับนะครับท่านที่ที่เพิ่งเดินทางเข้ามานะครับก็กิจกรรมการแสดงช้างก็ตามเวลานะครับสิบนาฬิกา
อ่าน้องบ่อพลอยนะคะ อีหลาคำแพงกับอ้ายแสนคำนะคะมาร่วมวันเกิดนะคะ ก็ขอให้
ช่วงนี้นะฮะที่เข้ามาท่านสามารถนะครับมาถ่ายรูปคู่กับช้างได้
อ่า พี่บ่อพลอยนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะ
นะครับมาเห็นช้างแต่งกายสวยงามแบบนี้
เป็นที่รักของทุกคนนะคะเลี้ยงง่าย ๆนะคะ
ถ่ายรูปได้ไหมจับได้ไหมนะครับเข้ามาถ่ายได้ถ้าจับนะจับช้างถ่ายรูปคู่ช้างก็ติดต่อนะครับถามพี่ควานก่อนเนาะนะฮะอย่าเข้ามาโดยพลการที่ช้างก็ตกใจ อะไรมาจับหางดึง
บรรยากาศในงานนะคะทุกท่านค่ะ
ตกใจนะครับก็มานะครับมาจับนะครับมาถ่ายแล้วก็ขออนุญาต
ช้างเยอะจริง ๆ นะคะวันนี้เยอะมากเลย
กับพี่ควานก่อนนะครับผมแจ้งทราบครับ
ติ๊กกินนานแล้วจริง
อ่านะครับคะแนนสวยงาม
เอาวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะคะ ด้านนู้น
บัวพลอยจ๋าคุณแม่บอกว่าบัวพลอยไม่เกี่ยวนะ <laughs> แต่งชุดสวยงามบัวพลอยไม่เกี่ยว หนูก็ไม่เอาหรอกหนูได้คะแนนหนูได้พวงมาลัยเยอะ
ใครได้ครับสามพันคะแนน แบ่งกัน แบ่ง
นะครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับผม
มาเขาเสียหลายกว่าแน่จังหน่อย
ได้แก่นะครับน้อง โมเมครับ ไหนโมเมอยู่ไหน อ่าโมเม อ่ามาทางนี้โมเม อ่าโอ้ดี
ยายคุณยาย
ถึงว่าสมควรได้ อ่ะรับไปนะเดี๋ยวให้คุณคุณยายบัวลอยก่อนครับผม จ้าคุณยายบัวลอยนี่โอ้แน่นอน น้ำทิพย์ทวีโชคน้ำทิพย์อยู่ด้วยกันแล้วก็แสนคูณ
การ มอบชุดจากเอฟซีพี่บ่อพลอยนะคะ
แล้วก็
มอบให้น้องคำแพงนะคะ
คำคูณ
เดี๋ยว
ครับผมน้ำค้างแล้วก็ไอด้าแล้วก็จันฉายครับผมอ่าได้ยินชื่อแล้วมารับชุดด้วยครับ อ่าน้องพลอยไม่ได้รอดน้องพลอย
อันนี้บอก
ไหนพลอยอยู่ไหนพลอยมาส่งมอบชุดหน่อยพลอย อ่าพลอยมอบชุดหน่อยลูกมานี่ อ่าคำแพงนะฮะตามดักครับผมคำแพงก่อนนะครับ เดี๋ยวให้อ่าเดี๋ยวให้น้องบ่อพลอยนะครับส่งมอบชุดให้กับ
อ่าเดี๋ยว
อ่าน้องคำแพงก่อนครับผมอ่าน้องคำแพงก่อนครับ
เอฟ ซีนะคะพี่ บ่อพลอยนะคะจะได้ มอบชุดให้กับอีหลาคำแพงสวยๆนะคะ
โอ้ยเป็นอะไรที่
อ่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
มีความสุขมากครับ
ที่มอบชุดให้กับน้องคำแพงค่ะ
ดีครับผม นะครับมีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอดเลยนะครับ มีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอดเลยครับมีมอบให้นะครับจัดโต๊ะจีนอาหารช้างก็ถือว่าสุดยอดแล้ว นะครับมอบคะแนนให้ช้างมอบรางวัลพิเศษนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับมอบชุดอีกขอบพระคุณครับผมน้องบัวพลอยกับลูกแล้วก็ส่งมอบอ่าส่งมอบนี่ก็ลองด้วยครับเออเก่งด้วย อ่ะ เก่งอ่ะพี่พี่ควานเก็บแทนเลย
พี่บ่อพลอยมอบให้น้องคำแพงนะคะ
อ่าโอเคครับส่งมอบอ่ะแล้วก็คำแพงก็รับนี่เหมือนเหมือนที่เราเล่นในนั้นเนี่ยเล่นอะไรเล่นวิ่งผลัดเออวิ่งผลัดนะแบบวิ่งผลัดทีนี้นะครับความเล่นกับพวกอันจี อ่าแบบวิ่งผลัดอ่ะที่เราโชว์อยู่งานช้างจับแล้วก็วิ่งหนี
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
อ่าต่อไปนะครับเชือกที่สองน้องถุงเงินครับอ่า ไปพลอยส่งมอบต่อลูกส่งมอบต่อไปครับผมโอเคเกมไป ว่ากระตุกเฮ้ยจับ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 
อ่าวันนี้นอกจากจะ ได้กินโต๊ะจีนผลไม้ช้างแล้วนะคะ
แม่ก็
ก็ยังได้ชุดสวยๆอีกนะคะ
อาตอนนี้น้ำผึ้งผมคุณแม่ก็หล่นลง
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ
มานี่ลูกโอ้ยชุดเลยมาขอถ่ายรูปด้วยชุดสวยอย่างนี้
เจ้าภาพ เจ้าภาพหนักคอนะคะ
อ่านะครับ ผมส่งมอบชุดก่อนนะครับชุดที่สองน้องถุงเงินครับ เอาละครับสายฟ้าสายฟ้ารับไปก่อนครับพ่ออ่ะพ่อนะครับ นะจากคุณพ่อนะครับและมีรางวัลใหญ่นะครับเป็นลอตเตอรี่นะครับไม่ไม่ทราบว่าท่านใดได้รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าที่สิบ แต่รางวัลที่หนึ่งผมว่าน่าจะผมจะได้นะ วันที่สองก็ท่านใดก็พิจารณาเองก็แล้วกัน เอาละครับท่านต่อไปครับเดี๋ยวพี่นิ้งหน่องมาแล้วครับพี่นิ้งหน่องบัวบานจุ๊บแจงนะครับอึ้งอ่างทุกเชือกมาเลยครับทุกเชือกคือตามคิวก็คงจะไม่ไม่ มันจะล่าช้าครับคุณพ่อว่าเดี๋ยวจะล่าช้าเดี๋ยวคุณพ่อจะเดินแจกเองแล้วนะ นะ อ่าเดี๋ยวครับเดินทางนี้ก่อนนะครับ คุณพ่อคุณพ่อคุณพ่ออยากจะให้ช้างได้เดินแจก นับเอขยูจอนนั่นนี่ ขยูไปละ อ่ะน้อง อ่ะน้อง
ตุ๊ตุ๊พี่ช่วยนนนนเขาแจกซองไปเอาไป
คุณพ่อก็จะเดินแจกไปเรื่อยๆครับผมนะครับตอนนี้ก็เสียงฟังเสียงสมิงเกลียวดังขึ้นนะครับเพื่อให้ช้างแสดงให้เตรียมความพร้อมอีกครึ่งชั่วโมง
อ่าตอนนี้คุณพ่อชนิดนะคะ ก็ได้ แจกค่าขนมนะคะ ให้กับน้องๆนะคะทุก
นะครับที่จะแสดง
เชือกนะคะที่มาร่วมงานนะคะ
นะครับอยู่ที่ลานโบกลานแสดงครับผม นะครับก็ช่วงนี้ก็เป็นการนะครับมอบคะแนนนะครับให้กับช้างที่ร่วมกิจกรรมงานวันคล้ายวันเกิดของน้อง
ขอบคุณคุณพ่อชนิดค่ะ
บ่อพลอยนะครับมีทั้งหมดก็
คุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะวันนี้
สี่สิบ กว่าเชือกครับผมนะครับสี่สิบเก้าหรือเปล่าประมาณนี้
เลี้ยงอาหารน้องช้างแล้วก็มีแจกค่าขนมอีกโอ้
ก็กราบขอบคุณนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะครับเศรษฐีใจบุญนะครับคุณพ่อพระแม่พระของนะครับน้องช้างนะครับแม่ เอฟ ซี นะครับของช่องน้องบ่อพลอยทุกท่านครับผมที่มีส่วนนะครับผลักดันทำให้เกิดงานวันเกิดของน้องบ่อพลอยในวันนี้
ขอบคุณคุณ พ่อชนิดนะคะผู้ใหญ่ใจดี กับชาวช้างนะคะ
นะครับและก็ ทุกอย่างนะครับสำเร็จลุล่วงได้ดีสวยงามนะครับมากๆครับผมก็ชุดแต่งตัวสวยงาม
โอ้ยใจหอมลอตเตอรี่น้ำจี รางวัลที่หนึ่งค่ะรางวัลที่หนึ่งนะคะในโชว์หน่อยไหมควาน
ต่างๆนะครับก็คุณแม่คุณพ่อก็ได้มอบ
เลขอะไรเผื่อเขาจะเสี่ยงดวง
คะแนนเพิ่มเติมนะครับกิจกรรมดีๆแล้วก็มอบชุดให้กับช้างที่ยังไม่ได้รับชุดอีกนะครับขอบคุณครับผมนะครับขอบพระคุณนะครับแม่น้อย
สามสี่เจ็ดนะคะ ยินดีด้วยนะคะ โอ้วันนี้ เด็กๆเยอะมากค่ะ ทุกท่านเด็กๆเยอะมาก
นะครับร่วมงานเกิดในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นชุดสวยๆของน้องบ่อพลอย
วันนี้ก็ สุขสันต์วันเกิดนะคะ ให้กับ
นะครับแล้วก็ชุดน้องช้างอีกหลายๆเชือกครับผมแล้วก็ลงทานวันนี้ด้วยนะครับ
อ่าน้องบ่อพลอยนะคะขอให้ สุขภาพแข็งแรงนะคะ เลี้ยงง่ายๆ
รางวัลประกวดชุดสวยงามนะครับแล้วก็
เป็นที่รักของ แม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซีนะคะ
ทุนนะครับเรียนดีนะครับอีกหนึ่งรางวัลแล้วก็
เอา ไหนคำแพงได้อะไร
ขอบคุณนะครับจากใจนะครับคุณแม่น้อยครับผมนะครับ
อ่า
นะครับคุณแม่น้อยแล้วก็ถือว่าเป็นการช่วยออกค่า
ได้กี่ใบ ใบเดียว
นะครับรถนะครับ แต่ของเราได้ยังลูกนะครับผมนะครับมอบให้อีกสองพันคะแนนนะครับจากคุณแม่น้อยนะครับในการให้ค่าน้ำมันนะครับเนาะ
อ๋อนอกจากจะเป็น มีค่าขนมแล้วมี อ่าลอตเตอรี่คนละใบด้วยนะคะ ก็ขอให้ อ่าพ่อควานที่ได้รับลอตเตอรี่มีโชคกันนะคะ
แล้วก็นะครับขอบพระคุณนะครับคุณ
วันนี้นะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีคุณพ่อชนิดค่ะ
พ่อชลิตนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านร่วมเลี้ยง นะครับลูกเลี้ยงผลไม้โต๊ะจีนช้างนะครับ
อ่าวันนี้เด็กๆของเรานะคะ
นะครับผลไม้น้องบ่อพลอยนะครับผมพันคะแนน
อีหลาคำแพงกับอ้ายแสนคำนะคะ
นะครับทางด้านนะครับพวงมาลัยให้
ก็มาร่วมงานวันเกิด ให้กับ
แม่บัวเงินอีกสองพัน
พี่บ่อพลอยนะ นะคะ
ครับผมด้วย
วันนี้ก็
โต๊ะจีนช้างอีกนะครับสี่พันสี่ร้อยคะแนนนะครับไอติมอีกสองพันคะแนนและ
กินอิ่มกันทั่วหน้านะคะขอบคุณช่องน้องบ่อพลอยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ อีหลาคำแพงกับอ้ายแสนคำก็
ถ้วยมือทาง ใต้บนเกิดน่ารัก
ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาร่วมงาน
สี่ร้อยคะแนนขอบคุณครับผม
ไหนสวัสดีขอบคุณแม่แม่เอฟ
แล้วก็ต่อมาครับขอบคุณนะครับคุณป้ามนนะครับ
ซีหน่อยแล้ว ทำยังไงก่อน
สองพันคะแนนค่าคุณม้าโต๊ะจีนช้างอีกสองพันคะแนนนะครับขอบคุณครับผมแล้วก็ขอบ
สวัสดีเสียงหวานก่อน กินอิ่มนะคะ
คุณ
กินอิ่ม
ป้าสุนะครับผมคะแนนให้น้องบ่อพลอยสองพันคะแนนคุณน้าโต๊ะจีนช้างอีก
อ้าว วันนี้ฝาก ขอฝาก
หนึ่งพันคะแนน
กดแชร์กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับอีหลาคำแพงอ้ายแสนคำช่องกวยเจียงพายแก้วสักใบด้วยนะคะ
หนึ่งพันคะแนนครับขอบคุณครับผมแล้วก็ขอบคุณ คุณพี่พัฒนะฮะคุณพี่พัฒ ช่วยสมทบ
ขอบคุณทุกการรับชมค่ะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
ค่ารถแห่นะครับอีกสองพันคะแนนครับผมนะขอบพระคุณจากใจครับ
สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ